สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง MotoGame Thai นะครับผมจะมารีวิวสินค้านะครับสินค้าตัวนี้นะครับเป็นยางพักเท้านะครับใส่ได้ทุกรุ่นเวฟเลยนะครับ Super Cub ก็ใส่ได้นะ C70 ก็ใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของยางพักเท้าแบบญี่ปุ่นให้ดูเลยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูเรียบง่ายนะครับดูหรูหรานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสินค้าแบรนด์ของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ชื่อว่า KIJIMA นะครับ KIJIMA นะครับหรือว่า KIJIMA ก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอเรียก KIJIMA นะครับดูแบบพรีเมียมหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าแบรนด์ของญี่ปุ่นแท้นะครับสั่งมาจาก Shopee เขานำเข้ามานะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใน Shopee ให้นะครับตัวนี้ของแท้ก็จะเป็นแปะสติกเกอร์นะครับแล้วก็สินค้ามีเลขบอกอยู่นะครับประมาณนี้หน้าตาก็ตัวของพักเท้าแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมทำไมต้องเปลี่ยนนะครับคือตัวเนี้ยมันค่อนข้างโดนถลอกง่ายนะครับช่วงล่างนะครับบางทีผมอาจจะไปโดนขูดอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ตรงพักเท้านะครับซึ่งเวลากดแล้วอ่ะ มันสูงไปนะครับผมรู้สึกว่ามันเมื่อยเท้านะครับมันสูงมากจริงนะครับเนี่ยคันเกียร์มันอยู่ข้างล่างต่ำมากเลยเนี่ย มันระยะกดอ่ะมันไม่ได้เลยนะครับคันเกียร์เนี่ยผมกดแล้วมันเวลากดลงอ่ะมันค่อนข้างกดลึกหน่อยนะครับส่วนเบรกนะครับ เบรกที่ผมใช้อ่ะคือเวลากดอ่ะคือพักเท้ามันสูงครับเวลาใช้เหยียบอ่ะมันค่อนข้างกดลึกนะครับมันทำให้เวลาเราใช้งานเมื่อยเท้านะครับดังนั้นผมจึงอยากเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งราคาอยู่ที่ 600-700 นะครับถ้ามีคูปองส่วนลดอาจจะลดได้เยอะนะครับ อาจจะลดถึง 400 ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใน Shopee ให้นะครับก็เป็นแต่ละร้านราคาอาจจะไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่เรทประมาณ 700-800 นะครับยางพักเท้าตัวนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับสินค้ามีจำกัดนั่นเองก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางพักเท้าก่อนนะครับก็คือถอดของตัวรุ่น 425 ออกก่อนนะครับเพราะว่า 425 พักเท้าตัวนี้มันค่อนข้างสูงไปนั่นเองนะครับซึ่งมันดูสวยนะแต่ว่าก็การใช้งานค่อนข้างลำบากจึงอยากเปลี่ยนเป็นตัวของเกรดญี่ปุ่นนะครับซึ่งเกรดญี่ปุ่น วัสดุของเขาดีกว่านั่นเองนะครับก็มีความทนทานนั่นดีกว่านะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยนะครับยางพักเท้ากรณีถอดไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะหาน้ำหรือว่าน้ำผสมสไลด์หรือสบู่ก็ได้นะครับสบู่ผสมอันนี้นะครับ ก็คือผสมน้ำ ลองฉีดดูนะครับ ให้มันลื่น ฉีดเข้าไปเลย เริ่มลื่นแล้วครับ ถ้าไม่ออกก็ฉีดไปเรื่อยๆครับมันค่อยๆออกทีละนิด เริ่มได้แล้วครับ ออกแล้วนะครับ เหนียวพอสมควรเลยกว่าจะเอาออกได้ วิธีใส่ยางพักเท้านะครับว่าใส่ยังไงนะครับอย่างแรกเลยเราแกะ ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูกระดาษก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่การใช้งานนะครับว่าติดตั้งยังไงนะครับ ประมาณนี้ติดตั้งนะครับ จะมีคู่มือบอกอยู่แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปใส่ยังไงนะครับ หน้าตาพักเท้าดูสวยมากเลยนะครับ เราก็ฉีดน้ำเข้าไปนะครับวิธีใส่ ให้มันมีความลื่นนะครับ เวลาใส่ก็จะใส่ง่ายนะครับหรือว่าถ้าอยากให้ลื่นอีกฉีดนี่ไปเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับใส่เสร็จแล้วฝั่งซ้ายมือของเรานะครับพักเท้าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พักเท้าฝั่งขวานะครับ ถ้าถอดยากเราก็เหมือนเดิม น้ำยาน้ำจานผสมน้ำเปล่านะครับหรือว่าผสมแฟบผสมสบู่ก็ได้นะครับยาสระผมอะไรก็ได้แล้วแต่ให้มันมี ลื่นนะครับมีความลื่นของมัน ถอดออกแล้วนะครับ นี่เรียบร้อย เห็นปะ เนี่ยถอดเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยครับถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็แย่เหมือนกันนะคือมันเป็น น้ำเปล่าผสมสบู่หรือว่าผสมน้ำยาล้างจานผสมแฟบอะไรแล้วแต่ยาสระผมได้หมดนะครับแล้วก็ฉีด เพื่อใส่นะครับหรือว่าถอดออกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับใส่ฝั่งขวา อย่างแรกเลยนะครับวิธีใส่ เหมือนเดิมเลยฉีดน้ำเข้าไปนะครับนี่ ฉีดเข้าไปร่องรูตรงนี้ แล้วก็ฉีดนี่ด้วย เผื่อใส่ง่ายขึ้นนะครับโอเคใส่ดันเข้าไปเหมือนเดิมเลย ต้องดันให้สุดนะครับมันยังเหลืออยู่ เรียบร้อยครับสุดแล้ว เรียบร้อยเปลี่ยนยางพักเท้านะครับเดี๋ยวเราลองเทสเหยียบดูนะครับ เหยียบเบรกก่อนเลย เหยียบเหมือนเดิมปกติเลยนะครับ ดีกว่าอันก่อนเมื่อกี้เลยดีกว่า ยางพักเท้า425นะครับ เดี๋ยวทดสอบฝั่งเกียร์กันดีกว่านะครับ ฝั่งเกียร์ ลองตบ นี่ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานง่ายขึ้นดีกว่ายางพักเท้า 425นะครับเปลี่ยนยางพักเท้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับหน้าตาดูสวยงามทีเดียวเลยนะครับและอย่างก็คือยางพักเท้าตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าเกรดเนื้องานพัสดุเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับ ผมว่านะมันมีความทนทานกว่าจากงานในไทยแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับราคาก็ไม่ได้ถึงหลักพันนะครับถือว่าเป็นราคาหลักร้อยกลางๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าราคายังพอรับได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่เองได้ง่ายและไม่ยากนะครับใครสนใจนะครับกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับมีประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับเปลี่ยนยางพักเท้าแบรนด์ของญี่ปุ่นชื่อว่าKIJIMAนั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้ครับที่ผมรีวิวไปนะครับยางพักเท้าใครสนใจนะครับกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเรียบๆง่ายๆนะครับก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม